โอเค ไม่เป็นไรทุกคน มันคือการวอร์ม โอเค ต้องสะบัดรถให้สุดนะ โอ้ ผมว่าผมสะบัดผิดจังหวะว่ะ เอาว่ะจังหวะนี้ยังไง
Bitch on your up, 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 bitch on your up. Okay, Xans for her dinner.
มาครับสำหรับคนที่อยากให้ผมมาทำเกม CarX Drift ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำให้ครับ เราถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรในเกม CarX ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงแรงค์นะครับผม แล้วก็จะพาพาทุกคนไป drift ชิวๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงแรงค์เนี่ยมันก็ต้องมีการวอร์มมือสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราได้ห่างหายจากวงการ drift ไปนานนะครับผม ใครที่ชอบคลิปเกม CarX นะครับผมก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะได้เซตจูนนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงขายให้นะครับ วันนี้ผมก็จะลงขายเป็นเซตจูนของ ซี วี เอ เอส สิบห้า แล้วกันนะครับผมสำหรับเซตจูน เดี๋ยวผมจะพยายามลงขายให้เรื่อยๆนะครับผมผมมาทำคลิปรถคันไหนผมก็จะลงขายคันนั้นให้นะครับผมสำหรับการเซตจูน อ่านี่เซตจูนของ CoNela แชร์ไปเลยครับ กดแชร์ เออไอเซตจูนตัวนี้มันจะเป็นเซตจูนเครื่อง วี หก ที ที นะครับ แต่ถ้าเป็นเซตจูนตัวเดิมเนี่ยผมอ่าอ๋ออันนี้ผมยังไม่ได้กดรับรางวัลแสดงว่ามันขายอยู่อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะหาไม่เจออันนี้จะเป็นเซตจูนแบบปกติเลยนะเนี่ยไอที่ผมติ๊กสีเหลืองๆอยู่ตอนเนี้ย นะคนก็เดี๋ยวผมจะรับรางวัลแล้วก็ทำการอ่ะกดขายให้ใหม่เอ้าทำไมกดขายไม่ได้วะอ๋อมันก็ขายอยู่นี่ทุกคนเนี่ยผมก็กดขายอยู่นี่ไม่แต่คือมันหายากไงผมคิดว่าจะกดขายใหม่แต่คือผมไม่อยากจะกดยกเลิกเนื่องจาก คือเป็นรูปหัวใจอยู่เห็นไหมครับผมเลยไม่อยากจะยกเลิกสักเท่าไหร่ ฮะยังมีอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยเหรอเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ย เมื่อก่อนนี่คือมันกดขายแล้วมันขายได้เลยอันนี้คือต้องมีการตรวจสอบเซตจูนก่อนนะ จะบอกว่าเซตจูนผมแฮกงั้นงั้นเหลือมัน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 เป็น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 ไปไม่ได้นะครับเซตจูนผมไม่ได้แฮกนะก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นแบบว่าหน้าตาแบบว่าจอของผมนะครับมันเป็นจอที่ไม่ใช่แบบว่า Full เอช ดี นะครับคือผมอยากให้แบบว่าทุกคนดูง่ายๆนะครับคือทุกคนไม่ต้องดูเต็มจอก็ได้แบบดูแบบมุมแบบว่าโทรศัพท์แบบปกติลายตรงก็ได้นะครับผมมันถึงจะเต็มจอนะเพราะว่าผมใช้ iPad ผมอยากให้มันไม่แบบว่าไม่มีอาการแหว่งนะครับผมอะไรคืออาการแหว่งหมายถึงจอแหว่งนะครับผมก็เลยปรับให้มันเป็นแบบนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับ โอเคฮะวันนี้ก็ขายเซตจูนให้ทุกคนแล้วนะครับผมเป็นเซตจูน หก ที ที นะเป็นเซตจูนของเครื่องแต่งนะครับแต่เซตจูนเดิมเนี่ยผมขายไว้อยู่แล้วชื่อ CoNela ก็ไปหาดูกันได้เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปแบบว่าวอร์มวอร์มมือก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปลงแรงนะครับถามว่าลงแรงนี่ผมจะเอารถอะไรไปลงครับอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูก่อน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูก่อนนะครับแหมเราไม่ได้ลงแรงมานานอันนี้ผมวอร์มไปรอบนึงแล้วทุกคนถังน้ำมันผมหายไปถังหนึ่ง คือในการลงแรงเนี่ยผมจะใช้เป็นรถ Flanker F นะครับรถคันที่ห้านะครับอันนี้น่าจะเป็นรถเติมนะครับผมปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่ารถคันนี้ครับผม Flanker F ในตำนานนะครับผมโอ้โหรถคันนี้เรียกได้ว่าเป็นรถที่รีดคะแนนโคตรโกงเลยนะครับในเกม CarX Drift เนี่ยบอกเลยว่าการลงแรงรถคันนี้เนี่ยก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับผมโอ้โหแรงม้าอาจจะไม่เยอะนะครับแปดร้อยแรงม้าแต่บอกเลยว่าคุณภาพในการ drift นี่โอ้โหยกนิ้วนิ้วโป้งให้เลยนะไม่ใช่นิ้วกลางนะเออโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเอา เอส สิบห้า ไปวอร์มก่อนแล้วกันนะฮะอาจจะถามว่าทำไม วอร์มทั้งทีไม่เอา Flanker F ไปวอร์มเลยแหละก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผมอยากเล่นหลายคันเออโอเค ด่านแรกครับผมขอวอร์มในด่านแบบว่าแจ้งเกิดผมเลยแล้วกันนะครับเป็นด่าน parking ด่านที่สี่นะครับผมกับ Nissan Silvia เอส สิบห้า ไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคนเราไปกันแบบชิวๆเลยนะครับวันนี้วอร์มมือ ชิลอีกแล้วเหรอ แม่คลิปไหนไม่ชิลพี่บอกผมหน่อยครับ <laughs> โอ้ โค้งแรกมาก็เกือบแหกแม่ไม่ได้เล่นงานอาการมันก็จะเป็นแบบนี้ หวนคืนสู่วงการ drift โอ้ยสับห้าไปเลย อืมโอเคยังได้อยู่ครับ เนี่ยเอ้ยยังเทพเหมือนเดิมถึงแม้ว่าเราจะไม่เล่นมาหลายปี หลายเดือนสิ เฮ้ยจริงๆมาถึงจุดนี้เราควรจะได้คะแนนหมื่นหนึ่งแล้วนะ เอ้ยเอ้ยมีอาการกระตุกอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นที่โปรแกรมแล้วอันนี้เป็นที่เกมแล้ว เอ้ยเอ้ยกระตุกอีกแล้วครับกระตุกอีกแล้วเกมผมมันกระตุกเองขออภัยด้วยนะครับผม ลงเกียร์สี่ไป ปึ๊บปึ๊บโอ้ยมีการแบบ kiss kiss wall wall kiss จูบกำแพงนิดนึง และตอนไม่มาทำคลิปมันไม่กระตุกนะนั่งเล่นอยู่อ่ะเออพอมาทำคลิปปุ๊บเอาแล้วครับผมอาการกระตุกเริ่มมาเยือนแล้ว โอ้โหเครื่อง วี หก นี่ก็กินยางเหมือนกันนะเนี่ย ยาง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊บปึ๊บเอ๊บโอ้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 พอยางมันจะหมดแล้วรถมันจะสไลด์สไลด์ แหมลิ้นพันกันอีกแล้ว ใครที่ชอบเกม CarX นะครับผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ อุ้ยคะแนนเอาเรารีดคะแนนได้ไม่ธรรมดาเกือบ สามหมื่น สองหมื่นเก้าพัน โอ้โหไม่ธรรมดาทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นนานนะครับแต่สามารถทำคะแนนด่าน parking ไปที่ สองหมื่นเก้าพัน กับ Silvia เอส สิบห้า นะครับแต่ก็อย่าลืมไปนะครับว่านี่เป็นเครื่อง หก ที ที นะครับเป็นเครื่องแต่งนะครับผม โอเคฮะต่อไปฮะเอาเป็นด่านอะไรดี Milton Drive ในตำนานดีกว่าทุกคน วอร์มทั้งทีต้องเอาให้สุดกับด่าน Milton Drive มาครับทุกคนครับ โค้งแรกยังไงครับ เอ๋เอ๋โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่เสียคะแนน โอ้โห ก็มีอาการตื่นเต้นนิดนึงนะครับ โอ้สู้สู้โอ้ นี่ backward โชว์ไปหนึ่งทีโอ้โห โอ้ตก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 เราเสียคะแนน ครับ จริงๆมาถึงตรงนี้มันควรจะได้แปดเก้าพันแล้วนะ สับห้าไปเลย โอเคไม่เป็นไรทุกคน มันคือการวอร์ม โอเคต้องสะบัดรถให้สุดนะ โอ้ผมว่าผมสะบัดผิดจังหวะว่ะ เอาว่ะจังหวะนี้ยังไง ไปที่หมื่นห้าหมื่นหก อุ้ยเกือบเกือบ หมื่นแปด มาดูกันซิว่าผมยังจะสามารถทำคะแนนได้ อาร์ หนึ่ง อยู่หรือเปล่า นี่ backward backward อุ้ยอย่าชนนะโอ้ คูณห้าของผม เสียไปแล้วครับไม่เป็นไรฮะเรา เราแค่มา warm ย้ำเตือนตัวเองหัวใจว่าเราแค่มา warm เอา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  โอ้ พวงมาลัยหลุดมือ <laughs> ผมไม่ได้พลาดทุกคนผมไม่ได้พลาด สาบานได้ ผมไม่ได้พลาดพวงมาลัยมันหลุดมือทั้งที่มือผมก็แตะหน้าจออยู่ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้เนี่ย ไม่หวังละคะแนน อาร์ หนึ่ง หวังแค่ให้ดิฟให้มันรอดด่านนี้ก็พอละ โอ้ยต้องตั้งใจสักนิดนึง เออ ยังได้อยู่อะ โอเค โอเคลงเกียร์สาม โอเคได้อยู่ ยังรีดคะแนนได้เรื่อยๆเอาอีกแล้วคอยในตำนาน <laughs> โอ้โอ้โอ้ God พี่แดมโอ้ no no โอ้เป็นไงอย่างเซียน โอ้ สงสัยต้องไปลุยเขาอากินะซะหน่อย ก่อนที่เราจะไปลุยแรงกัน ไหนๆก็วอร์มแล้วเอาให้มันสุดไปเลย โอ้มีกี่ห้าเกียร์ผมก็จะไปสับแต่เกียร์หกนั่นเนี่ยรถก็เลย โอ้ทุกคนครับ เสียดายแบบไม่ได้ อาร์ หนึ่ง นี่โอ้โหไปข้างหลังโอ้โหนึกว่าจะได้ถอยหลังครั้งใหญ่ โอ้คะแนน อาร์ หนึ่ง อยู่โอ้โหอีก สองพัน คะแนนก็ได้ อาร์ หนึ่ง ไม่เจ้าโว้ยเกือบไปแล้วถ้าผมไม่พลาดนะคะแนนอาจจะไปประมาณ เจ็ดหมื่น ได้ทุกคน มาวอร์มทั้งทีต้องเอาให้สุดครับกับเขาอากินะในตำนานฮะ วันนี้ขับ เอส สิบห้า ไปส่งเต้าหู้ครับ อืมโอ้ยเกือบพลาดเกือบพลาด ไม่ได้จับพวงมาลัยแบบนี้มานานนะครับทุกคน เอ้ยเอาวะเอาวะ เอาวะอย่างนี้ยังไงยังไงโอ้โหมีเฉียดกำแพงเฉียดวอ โอ้ยโอ้ยชุบเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นสเต็ปขั้นเทพนะครับทุกคนอย่าลอกเลียนแบบนะครับ คือมันเป็นสเต็ปอ่าผมฝึกทำสามร้อยหกสิบองศาอยู่พอดีไงมันก็เลยแบบว่าก็จะเห็นอาการเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะครับ นี่มีการแบบว่าจูบกำแพง อืมโซนหักเลี้ยวก็มาจังหวะนี้ เปลี่ยนด้านความเร็ว เออบางคนก็ยังสงสัยอยู่ไอ้พี่ทำท่านั้นไอ้นี้ยังไง นี่ครับก็ลองฝึกแล้วก็อ่านดูครับผมมันจะขึ้นให้นะฮะ ผมไม่ได้หวังคะแนน อาร์ หนึ่ง อยู่แล้วทุกคนดูจากยางของผมแล้วก็ระยะทางครับทุกคนคิดว่ายางมันจะพอไหมเนี่ย ซึบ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  โอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไปข้างหลังอีกแล้ว โอ้ยเอาแกสองสักหน่อยเอา backward ต้องมาแล้วจังหวะ <laughs> โอ้ทำไมมันลื่นยังไงไม่รู้ มือผมมันลื่นมือผมมันลื่น ฮู้ อืมอืมอืม ยางก็จะหมดเว้ย ยางก็จะหมดเว้ยเอาสักหน่อยเว้ย สับห้าไปเลยดี สับห้าไปเลยดี เอ้ยยางเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ยางเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยรถลื่นรถลื่น เออพวงมาลัยหลุดมือ แม่ อาการเยอะจริงๆเลย โอเค ถ้าได้คะแนน อาร์ หนึ่ง ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับ ยางเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ดิฟจนยางหมดนะครับผม เออเออนี่คือตรงรีดคะแนน ปั๊บ โอ้โห ขออภัยที่ผมทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวผมด้วยนะครับผม นะยางก็เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มึงจะเหลือไว้ทำไม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไหนก็จะหมดแล้วไม่ให้มันหมดไปเลยล่ะเออรู้สึกว่าการอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยจะมีการแบบว่าถ้าเราเล่นได้ระดับคะแนน อาร์ หนึ่ง มันจะมีรางวัลให้รับด้วยนะนี่เห็นไหม นี่จะมีแบบว่าสุ่มด้วยเออมีรถมีทองด้วย อุ้ย <laughs> เดี๋ยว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  มัน บี เอ็ม บี เอ็ม รุ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มัน tier อะไร เดี๋ยวนะโอ้โหสุ่มครั้งแรกก็โชคดีได้รถมาเลยจังหวะนี้ ขอไปดูหน่อยแล้วกัน มันอยู่ tier ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณ tier สอง tier สามได้เลยมั้ง โอ้นี่ไง เอ้ยผมมีเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ วี แปด ด้วย <laughs> โอ้แต่ไม่ได้อัพปะดิผมมีเครื่อง วี แปด ด้วย นี่เป็นไง โอ้ต้องใช้ตังค์สองแสนกับอีกเก้าสิบทองเอ้ย เฮ้ยผมอัพได้นะเนี่ย ผมเก็บตังค์แป๊บเดียวผมก็อัพได้เลยเฮ้ยเพราะว่าทองเนี่ยผมมีเยอะอยู่แล้วครับนี่ไงสองร้อยกว่าทองฮะไม่ใช่ทองที่ผมเติมมานะเป็นทองที่ผมได้มาจากการขายเซ็ตจูนให้ทุกคนเลย เอ้ยเดี๋ยวผมขอไปดูแบบว่าชุดแต่งของรถคันนี้สักหน่อยนะครับว่าชุดแต่งคันนี้มันสวยไหม เพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นรถ บี เอ็ม ในเกม CarX เลยนะ มีชุดแต่งที่เท่ไหม เฮ้ย เฮ้ยชุดแต่งนี่ก็สวยครับโอ้โหห้าสิบทองครับเอ้ยอันนี้แบบขยายซุ้มล้อให้ใหญ่ยิ่งขึ้น เอ้ยมันเอ้ยมันสวยนะเนี่ย ถ้าแต่งลายเปลี่ยนสีมานี่สวยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ เข้าท่าโอ้สุ่มโชคดีครั้งเดียวได้จริงๆผมมีสุ่มอีกเยอะนะครับผมอ่าทุกคนมาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรครับ โอ้นึกว่าจะได้รถอีก <laughs> เอ้ยถ้ารถเรารถที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นโอเคเราเราเก็บไว้ก่อนนะครับไว้เอามาแบบว่าเปิดแบบว่าทำคลิปแยกอีกทีนึงแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้เราต้องไปลงแรงก่อนนะครับผมหลายผู้เล่นนะครับ โอเคตอนนี้คะแนนแรงผมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนนนะครับผม แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นรถ Franker F ในตำนานแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้ลายใหม่อยู่นะ ลายนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมใช้มานานแล้ว ผมอยากได้จะได้ลายใหม่อยู่สักที เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนครับเพราะว่าช่วงนี้เก็บตังค์ไปก่อนครับเฮ้ยผมตังได้ตังค์มาจากไหนหกหมื่นวะ อ๋ออ๋อผมขายเซตจูนผมกดรับเซตจูนตกใจหมดนึกว่าตังค์มาจากไหนโอเคครับทุกคนฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับด่านอะไรก็ไม่รู้ เวรละด่านนี้ก็ไม่เคยเล่นด้วยสิ อ๋อด่านนี้นี่เอง มามา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนพวงมาลัยหลุดมืออีกแล้ว ถือว่าเป็นการต่อให้แล้วกันนะครับผม เป็นโรคอะไรเนี่ยพวงมาลัยหลุดมือสองรอบแล้วเนี่ย เกียร์ห้าไม่ไหวเกียร์ห้าไม่ไหว เอ้ยโอ้โห โอ้โหนิดเดียว ดูคะแนนผมกับคะแนนเขาสิครับ โอ้โห นิดเดียวจริงๆ โอ้ถือว่าเป็นการต่อให้ละกันเป็นการต่อให้ละกัน มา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 ขอคนต่อไปเลยแบ็คแจ็คว่ะอุ้ย รอบนี้เอาเรื่องครับ มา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  แบ็คแจ็คแล้วไง แฟงเกอร์เอฟก็เอา ผมต้องตั้งใจสักนิดนึงนะครับ ถ้าดิฟตามเขาจะได้คะแนนเพิ่มด้วย เอาดี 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 ยังไง ยังไง เก้าพันน่ะ เก้าพัน เอาบาล่า เอาบาล่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นนานเธอ นึกว่าจะแน่ที่แท้ ก็เกือบแพ้เหมือนกัน กู มา รุ่นต่อมาครับ เมื่อกี้รุ่นอะไรลืมดู แบ็คแจ็คอีกแล้ว แบ็คแจ็คไลมอนสเตอร์ว่ะ โอ้ มันเป็นโรคอะไรวะ กดพวงมาลัยไม่ติดเนี่ย เริ่มหัวร้อนแล้วตอนนี้ เริ่มหัวร้อนแล้ว โอ้โห คะแนน ชนะก็ถือว่าเก่งมากแล้วเนี่ย พอ พอ ออกครับ ออก เริ่มต้นมาไม่สวย เหลือเวลาให้เล่นอีกสองตา เหลือเวลาอะไรแหละ เหลือถังน้ำมัน เอากดซื้อยางไปก่อน อ่ะ เอามาเส้นหนึ่งก่อนแล้วกัน มันเป็นโรคอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มันเป็นโรค จอไม่ติดมือหรือไงเนี่ย โอ้ สองรอบแล้วครับ ผมนี่กดเอามือจิ้มที่พวงมาลัยไว้แหละ มันจะดันหลุดอีก สองร้อย เอส เอ็กซ์ เหรอ สองร้อย เอส เอ็กซ์ จะมาสู้แฟรงเกอร์ F ได้ยังไง คิดใหม่คิดผิดนะน้อง คิดใหม่คิดผิด คิดถูกคิดใหม่อะไรวะ โอ้โห บอกแล้วถ้าผมไม่นิ้วหลุดเนี่ยคะแนนผมอะไม่ต่ำกว่า เก้าพัน บอกเลย ไม่ได้โม้ด้วยดูดู โอ้โห ไหนไอ้คนไหนไอ้เอ้ย สิบหายแล้วทุกคนครับ เปลี่ยนด่านแล้ว ก็มาด่านนี้ผมก็ยังจำสเต็ปการนี้ผมผมได้ดี อันดับแรกเราต้องยึดไปเกียร์สามก่อนครับ เอ้ยเราหลุดโค้งหลุดโค้ง โอ้โหคะแนน ห่างกันเหลือเกิน เอ้ย เอ้ย เอาวะ <laughs> หลุดโค้งสองคนเลยว่ะ กลัวแต่ไม่ได้คะแนน ผมว่าผมแพ้แล้วแหละ โอเคทุกคน เอาจริงๆนะด่านนี้คะแนนผมน่ะไม่ต่ำกว่าหมื่นสี่หมื่นห้านะ แต่ทำไมว่าดิฟกากขนาดนี้ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ ว่าผมห่างหายจากวงการไปนาน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วผมกดลองอีกครั้งได้ไหม ไม่ได้แล้วครับ ทุกคนน้ำมันผมหมดแล้วครับ ผมไม่อยากไปกดดูโฆษณาใหม่ครับ มันเสียเวลา เอาเป็นว่า ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ผมที่ ชอบดู CarxDrift หรือว่าใครที่อยากดู CarxDrift ถ้าใครที่ชอบจอแบบนี้ด้วยนะครับ ผมก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ผมจะได้รู้ว่าเอ้ยทุกคนชอบดูจอแบบนี้นะ เพราะว่า หนึ่งเลยคือมันเต็มจอครับผม แล้วก็ของผมเนี่ยแบบว่าไม่ต้องไปตัดต่ออะไรมากมายครับ ถ้าทำให้เต็มจอเนี่ย ผมต้องไปตัดต่ออีกรอบนึงเพื่อให้มันเต็มจอครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องทำจอแบบนี้ครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับคนที่ดูเกม CarX ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ใครที่อยากได้เซตจูนครับผม ผมจะมาลงขายให้เรื่อยๆนะ สวัสดีผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ